สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 105 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ วันนี้ก็นะครับเพิ่งกลับถึงบ้านนะครับเนาะ ฝนตกทางถนนลื่นก็ค่อยๆขับกันมานะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ ที่อยู่ตามหน้าจอเลยนะพี่นะ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ มาเริ่มรายการแรกครับ เป็นพระสมเด็จพี่ๆครับ รายการแรกเป็นสมเด็จนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ดูเนื้อดิพี่ นี่ครับ เนื้อเก่ามากเลยพี่ๆครับ นะ เนื้อยังเก่าเลยพี่ๆ องค์แรกนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จเนื้อเก่ามากเลยพี่ดูครับ โอ้โห ดูครับ เม็ดมวลสารนี่ตุ๊บตับเลยนะครับนะ ลงรักปิดทองเก่านะครับพี่ นะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับ ห่วงเชื่อมนะครับนะ ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นกรอบรุ่นเก่าแบบโบราณนะครับนะ รายการแรกครับ รายการแรกครับ ดูเนื้อครับ นี่คราบน้ำมันตังอิ้วนะ รายการแรกครับ องค์นี้ครับ เอาไป 500 บาทครับพี่ครับ 500 บาทเนาะ ต่อมารายการที่สองครับ นี่รายการที่สองถักลวดเก่ามาเลยครับพี่ นะ องค์นี้เป็นพระที่ถักลวดเก่านะครับ นี่ครับ ดูครับ ยังเก่าเลย ดูเนื้อดิครับ โอ้โห ดูเลยพี่ นี่ครับ รักเก่านะครับนะ รักเก่าเลยครับพี่นะครับ รายการที่สองนะครับ องค์นี้ นะครับ รายการที่สององค์นี้นะครับ พี่นะครับ แบ่งปันนะครับ เอา 500 นะครับ รายการต่อมาครับ องค์นี้ครับ โอ้โห เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ นะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ดูเนื้อครับเนี่ย โอ้โห ดูครับ เนื้อยังเก่าเลยพี่ๆ นะครับ เนื้อยังเก่าเลยดูครับ นี่ออกเขียวอมเหลืองเลยครับ นะครับ เนื้อเก่ามากครับพี่ครับ องค์นี้ครับ นี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะครับ ดูเนื้อครับ นี่ โอ้โห ดูครับพี่ๆ นะครับ นี่ครับ เอา 500 บาทครับ ครับ เอา 500 บาทครับ รายการถัดมานะครับ เป็นพระกิ่งนะฮะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับนะ อุดกริ่งด้านหลังแบบนี้ครับนะ นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ทักไลน์ได้เลยนะครับนะ กิ่งเก่ามากครับองค์นี้ครับนะ กิ่งเก่ามากครับพี่ นะครับ ดูครับ โอ้โห ดูนะครับเนี่ย สาขึ้นนะครับ กิ่งเก่ามากเลยครับ องค์นี้นะครับ นี่ดูด้านท้ายนะครับ ด้านก้นนะครับ นี่ครับ โอ้โห กิ่งเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ นะครับ องค์นี้ครับ เอา 500 ครับนะ เอา 500 ครับนะ เช่าได้เช่าเลย ซื้อได้ซื้อเลยนะครับนะ อันนี้เป็นข้างรอยตะไบนะครับเนี่ย นะ มีรอยตะไบนะครับนะ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อนะครับเก่ามากครับ นะครับเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาแบ่งปันเนาะ นะครับเอาแบ่งปันเลยนะครับนี่เหรียญหล่อเก่านะครับ เนี่ยเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้นะครับครับ นะครับเอา500บาทครับเอา500บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงปู่สุขพิมพ์แหวกม่านนะครับ นะครับเป็นหลวงปู่สุขพิมพ์แหวกม่านนะครับนะโอ้โหเก่ามากเลยครับพี่ๆนะครับเก่ามากเลยครับประหลอดขึ้นเลยนะเนื้อโอ้โหชินตะกั่วนี่ ประหลอดขึ้นเลยครับดำปีเลยพี่นี่เห็นไหมเนื้อนี่โอ้โหสวยครับ นะนี่นะรอยจานครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ๆนะครับโอ้โหยังเก่าเลยนะพี่ๆนะดูครับ โอ้โหเก่ามากเลยพี่ๆนี่ครับ ยังเก่าเลยนะพี่นะเอา500ครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อ เขาเรียกว่าหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนะ โอ้โหดูครับเนื้อเก่ามากครับพี่ๆครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะพี่นะ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์พระมเหสวนนะครับพี่นะเป็นพิมพ์พระมเหสวนนะครับนะ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ครับหลวงพ่อโบ้ยครับพี่นะเอา500บาทครับ รายการถัดมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์อาปาเช่นะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหดูครับนี่พิมพ์อาปาเช่ครับคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะพี่ๆนะ ดูครับคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะพี่ๆนะโอ้โหดูครับ อย่างสวยเลยนะพี่ๆนะอย่างสวยเลยอาปาเช่องค์นี้ครับ โอ้โหใครปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับนะใครปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับเอา500ครับ รายการต่อมานะครับเป็นพิมพ์นิยมบีครับพี่ๆดูองค์นี้ไว้ให้ดีนะพี่ดูเนื้อนะครับ โอ้โหดูเนื้อครับนี่เกล็ดกระดี่ขึ้นเลยพี่ๆนะครับเกล็ดกระดี่ขึ้นเลยครับดูครับ นะ นี่ครับโอ้โหใครชอบนะครับนี่เนื้อเก่าๆถึงยุคเลยนี่พี่นะ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูครับโอ้โหเก่าจริงครับพี่นะ เก่าจริงครับแบบนี้ครับ โอ้ยดูครับพี่ๆครับ ดูใต้ฐานครับพี่นะโอ้โหดูครับอย่างเก่าเลยพี่ดูดิ โอ้โหดูครับพี่ๆครับเอา500บาทนะพี่เนาะแบ่งปันนะครับนะใครปิดได้เลยนะครับใครพร้อมปิดได้เลยนะครับต่อมาครับองค์นี้ครับเป็นองค์ข้างๆกันเลยนะครับนะ นี่ บ้านเดียวกันเลยครับพี่ๆครับโอ้ยดูเนื้อครับพี่ๆครับ นี่ครับดูเนื้อเลยครับพี่นะพระเก่าๆแบบนี้ต้องดูเนื้ออย่างเดียวครับ นี่ครับเป็นพระหล่อโบราณครับดูเนื้อครับนี่โอ้โหดูครับเป็นสาขึ้นเลยนะ นี่ครับสาขึ้นเลยนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้ครับข้างๆกันนะ องค์ที่สองนะครับ ดูครับรอยช่อครับอันนี้เห็นรอยช่อเลยนะพี่ๆองค์นี้ครับองค์ข้างๆกันครับใครพร้อมปิดได้เลยครับ500 บาทนะครับ รายการถัดมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดออกวัดไซปี06หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับพี่นะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ออกวัดไซปี06นะครับ เนื้อออกสำริดเลยนะครับหลวงปู่ทวดวัดไซนะครับ รายการนี้นะครับใครพร้อมปิด500ทักไลน์หรือโทรเบอร์ได้เลยนะครับใครพร้อมรับได้เลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นหลวงปู่ทวดปี05นะครับอันนี้ออกวัด ช้างให้ครับออกวัดช้างให้เลยนะครับดูครับโอ้โห ดูพี่ๆดูครับ โอ้โหดูความสวยดิพี่ๆนี่ นะครับดูความสวยดิพี่ครับองค์นี้นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับใครพร้อมปิด500ทักไลน์หรือโทรได้เลยนะครับพี่ๆนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่สุขกับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับเหรียญนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ โอ้โห ดูครับพี่ๆครับดูครับเก่าจัดเลยครับ นะครับเก่าจัดเลยครับพี่ๆครับเนื้อนี่มันมากครับ โอ้โหดูเนื้อดิพี่นะดูดิ เนื้อเก่ามากเลยครับพี่ๆครับดูดิเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะเนื้อนะ โอ้โหนะครับนะ รายการนี้นะครับ500 บาทใครปิดได้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับพี่นะองค์นี้ครับ โอ้โหนะครับเขาเรียกเหรียญพระพุทธอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ อยู่ทางสุโขทัยหรือ อุตรดิตถ์เนี่ยนะพี่นะเนี่ยเหรียญหล่อพวกนี้ครับ เป็นชินราชนะพี่นะเป็นพระชินราชนะครับเนี่ย นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ เนี่ยครับยืนอยู่เขาเรียกว่ายืนอยู่บน อะไรนะพระพุทธบาทนะครับพี่ พระพุทธ อะไรสักอย่างเลยพี่นะหลักเก่ามากเลยพี่ดูน้ำทองดิ นะครับโอ้โหโจ๊ะโจ๊ะเลยครับแบบนี้ครับนะครับใครปิดได้เลยนะครับ500นะครับ รายการต่อมาครับนี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับ พี่ดูเนื้อดิพี่โอ้โห เขียวอมเหลืองเลยครับนะ เนื้อนี่สุดยอดนะครับอย่างกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับเนื้อเนี่ย สุดยอดเลยพี่ๆนะครับโอ้โหดูด้านหลังนะพี่นะดูด้านหลังนะ นี่โอ้โหดูเนื้อครับเขียวอมเหลืองเลยครับ นะครับนะเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับนะเอา500 บาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อเก่านะครับเหรียญหล่อเก่าๆเลยพี่ดูนะ นี่ โอ้โหมันมากครับเนื้อเก่าจัดเลยครับพี่นะ ครับเนื้อพระแบบนี้นะครับอายุต้องไม่ต่ำกว่า100 ปีนะพี่นะอายุเป็น100 ปีนะครับเนี่ยพระพวกเนี้ย เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ดูเนื้อดิ เนื้อเก่ามากเลยพี่ๆครับนะ นี่เนื้อยังเก่าเลยพี่ดูดิ โอ้โหนะครับใครรู้จักใครรู้ที่ปิดได้เลยนะครับผมเอา500นะครับ แบ่งปันนะครับนะต่อมาเป็นเหรียญหล่ออีกแล้วครับนี่เหรียญหล่ออีกแล้วครับ โอ้ยดูครับพี่นะดูดิหล่อโบราณยังเก่าเลยพี่ๆครับ อันนี้มีรอยจานนะครับนะเป็นรอยจานนะครับเนี่ยอันนี้มีรอยจานเก่าอยู่หนึ่งตัวครับ นะมีรอยจานนะพี่นะอันนี้มีรอยจานดูครับ โอ้โหดูเนื้อเขียวอมเหลืองเลยพี่ๆนะครับเนื้อเก่ามากครับเหรียญหล่อโบราณครับพี่ครับ อ่ะนะครับ เอาเป็นว่าถ้าปิดแล้วเดี๋ยวผมหาที่ให้นะพี่นะ นะครับพอดีว่าไม่ได้เตรียมมานะครับยังไม่ได้ดูที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับ ถ้าพี่ๆใครปิดแล้วนะครับถ้าไม่รู้ที่นะครับสามารถแจ้งผมได้เลยนะเดี๋ยวผมหาที่ให้นะครับวงนี้ว่ามาจากที่ไหนนะ ว่าเป็นพระของจังหวัดไหนนะ ต่อมานะครับองค์นี้ครับเป็นกิ่งเก่าพี่หล่อโบราณนะพี่นะดูเลยครับ นี่กิ่งเก่าหล่อโบราณครับพี่นะ นี่ครับอันนี้ก็ไม่ทราบที่พี่นะยังไม่ได้หาที่เลยมาถึงปุ๊บก็เอามาลงให้พี่ๆ FC ได้ชมเลยนะครับ นะครับ รีบเอามาลงให้ชมเลยนะครับเดี๋ยวกลัวไม่ทันเวลานะครับนะ นะครับใครปิดได้เลยนะถ้าไม่รู้ที่สอบถามผมได้เลยนะพี่ๆเดี๋ยวหาที่ให้แป๊บเดียวครับรู้เรื่องเลย นี่ครับนี่หล่อเก่าๆแบบนี้ครับใครชอบรับปิดเข้ามาได้เลยนะครับหล่อโบราณครับ อุดกิ่งนะด้านท้ายเนี่ยอุดกิ่งนะเห็นไหมเป็นวงกลมๆเนี่ยเป็นกิ่งนะครับ โอ้โหเนื้อยังเก่าเลยพี่ๆเนื้อยังเก่าเลยนะครับนะ500 บาทนะครับต่อมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพี่โอ้โห สุดยอดนี่ครับปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ พร้อมรอยจานครับดูครับ นะพร้อมรอยจานครับพี่ๆครับปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพร้อมรอยจานเนื้อตะกั่วอย่างเก่าเลยพี่ๆครับ องค์นี้ครับแบ่งปันนะพี่นะเอา500ทุกรายการนะครับ นะครับปิดได้ปิดเลยนะครับต่อมาครับปิดตาองค์นี้ครับ โอ้ยดูครับพี่นะประหลอดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่อี นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอดเลยพี่นะเอาปิดได้ปิดเลยพี่นะของดีๆเลยนะครับเนี่ย นะครับต่อมาเลยนะครับองค์นี้ หลวงปู่บุญนะครับเนื้อสำริดโอ้โห ดูครับพี่ครับ เนี่ยครับ หลวงปู่บุญเนื้อสำริดครับพี่นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ เนื้อสำริดครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะพระโอ้โหอย่างเก่าเลยพี่ดูดิ นะครับ500 บาทแบ่งกันไปนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดหลังยันยุ่งครับพี่โอ้โห นี่นานๆจะเจอครับ นี่เส้นยันนี่เป็นใหญ่นะครับเส้นยันใหญ่เขาเรียกว่าเส้นยันใหญ่เหมือนเส้นขนมจีนนะ ดูนะครับผิวพรรณแห้งๆเดิมๆบ้านๆเลยพี่ๆดูครับ โอ้โหดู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  โอ้ยสวยๆเลยพี่ๆนะนี่นะครับเอา500นะครับ รายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์สามชายนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับโอ้โหสามชายจีวรคว่ำด้วยนะครับ เม็ดขี้ตาครับดูครับโอ้โห ดูครับพี่ๆครับ สุดๆนะครับพระบ้านนี้นี่สุดยอดเลยพี่ๆครับนะทีเด็ดๆทีเด็ดทั้งนั้นเลยครับนะทีเด็ดทั้งนั้นเลยพระเก่าๆดูง่ายๆนะครับ โอ้โห ดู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  โอ้โหนะครับแบ่งปันกันไปนะพี่นะใครสนใจใครชอบปิดได้เลยนะครับนะอันนี้เป็นนี่ดูครับยังเก่าเลย นะยังเก่าเลยดูครับนี่ตะกั่วหลวงพ่อเนียมครับ ดูครับ สุดๆเลยครับนี่เก่าสุดๆเลยนะครับเนื้อนี่ดำปิดเลยครับพี่ ตะกั่วเก่านี่ดำปิดเลยนะครับดูครับนี่หลวงพ่อเนียมนะครับนะเอา500ครับ ต่อมาครับนี่เป็นอันนี้ครับ พิมพ์อะไรนะสังกัจจายนะครับนี่หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ ดูครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์มีรอยจานนะครับนี่ โอ้โหปิดได้เลยพี่นะปิดได้เลยนะของดีนะวันนี้นะของดีเลยสวยๆเลย นะครับ500นะครับ อันนี้นะครับเจ้าของเลี่ยมมานะครับนะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ นะครับมีลักมีทองเก่านะครับนี่ มีลักมีทองเก่านะครับโอ้โห ดูครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เลี่ยมกรอบอันนี้เขาเรียกกรอบทองไมคอนนะพี่นะอันนี้กรอบทองไมคอนนะครับ นี่โอ้โหดูครับพี่ๆนะเอา500นะครับ นี่มาพร้อมกับปิดตานะครับองค์ใหญ่นะครับปิดตาหลังแบบ นะครับดูแล้วน่าจะเป็นของหลวงปู่ อะไรนะ หลวงปู่แก้วนะครับนะหลวงปู่แก้วเนื้อผงคุกรักนะครับพี่ๆนี่ครับยังเก่าเลยพี่ๆครับปิดตาหลังแบบหลวงปู่แก้วนะครับพี่ๆนี่ครับองค์ใหญ่นะพี่นะดูครับขนาดมือผมเห็นไหม ต่อมาเป็นพระปิดตาจัมโบ้2เนื้อเกสรหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่โอ้โหปิดตาจัมโบ้2เนื้อเกสรหลวงปู่โต๊ะครับ ดูครับ สวยๆ เลยพี่ๆ ดูครับ ดูครับ สวยๆ เลยนะ นี่จัมโบ้ 2 หลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆ เป็นเนื้อเกสรนะครับนะ เนื้อเกสรดูครับ ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ม้วนอยู่ประมาณสามสี่รอบนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูกันสวยๆ เลยพี่ๆ ดูนะ นี่ครับ อ่ะ ปิดตาจัมโบ้ครับ 500 นะครับ ต่อมาครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับ นี่ปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะครับ เอ้ย หลังยันตรีนะ โอ้โห ดูเลยพี่ นี่ครับ ตะกรุดครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับ โอ้โห อย่างเก่าเลยพี่ๆ นะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับ อ่ะ 500 นะครับ อ่ะ ดูสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ โอ้โห อย่างเก่าเลยพี่ๆ อย่างเก่าเลยครับ นี่ครับ อย่างเก่าเลยครับ อย่างเก่าเลยครับ นี่ครับ เนื้อนี่ครับ ตุ๊บตับเลยนะพี่นะ เนื้อตุ๊บตับเลยนะ นี่ครับ องค์สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงครับ คล้ายๆ จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เก่ามากครับ เลี่ยม เขาเรียกว่าถักลวดมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ เนื้อชินสนิมแดงครับพี่ เป็นชินราชนะครับ ชินสนิมแดงนะครับ นี่ประหลอดขึ้นเลยนะพี่นะ นี่ครับ เป็นพระเก่าคนโบราณโบราณนะครับเนี่ย นี่ครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่ชินสนิมแดงนะครับ อ่ะ เอา 500 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ช่องทางการติดต่อตามหน้าจอนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ เน้นโทรนะครับ โทรจะสะดวกกว่านะครับ หรือ ID Line ก็เพิ่ม Line เข้ามาได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ